สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมารีวิวแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Redmi Note สิบสี่ สี่จี มือถือที่สเปคจัดเต็มราคาสุดคุ้มจาก Xiaomi ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กับสิ่งที่พี่ได้บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง ลำโพงคู่ Dolby Atmos กล้องหลังให้มา หนึ่งร้อยแปด ล้าน เป็น เอ ไอ Camera สามารถลบวัตถุ สามารถเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้าได้ ถือว่าให้เรามาสุดจริง พร้อมกับหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว กับหน้าจอ AMOLED ผมตัวนี้สีสันถือว่าสวยสดงดงาม พร้อมกับอัตรา refresh ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับแบตให้มาตัวนี้นะครับผม ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ กับตัวนี้ Fast Charge ให้เรามาสูงถึง สามสิบสาม วัตต์ พร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek Helio จี เก้า Ultra ผม กับหน้าจอ Gorilla Glass เวอร์ชันห้า มีความแข็งแรงทนทาน คุ้มมากงบ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะผม บางครั้งเนาะเราค้นหาเองอาจเจอของมานะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนกับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง มาดูว่าประสบการณ์ที่พี่ใช้งานมาตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของ body ก่อนนะครับ body ผมตัวนี้มีความสวยงามในการออกแบบจริง ซึ่งพี่ชอบในการเก็บ detail ของตัวฝาหลังของเจ้าตัว Note สิบสี่ มากเลยครับ นี่ คือตัวฝาหลังนี้เก็บ detail ออกมาได้อย่างสวยสดงดงามมาผมตัวนี้นะครับ ซึ่งโมดูลกล้องตัวนี้ก็ดีไซน์มีความพรีเมียม วางตำแหน่งได้สมดุลของตัวเครื่องได้ดีพอสมควรตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่าสุดยอดมากในการวางตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ผมมีปุ่ม power ปุ่มสแกนนิ้วมือผมบริเวณด้านหน้าจอนะครับ ซึ่งให้มาจัดเต็มมาก สแกนนิ้วมือก็ถือว่ามีความรวดเร็วทันใจจริง มีรูฟัง สามจุดห้า แล้วก็มีรีโมทคอนโทรลหรือว่าตัว ไอ อาร์ มาให้เราเพียบพร้อมนะครับ ซึ่งพีรู้สึกว่า body มันดูดีมากตัวนี้ผมหลังจากพีทำการใช้งานมา น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม กับความหนาของตัวเครื่องหรือว่าความบางอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งหก มิลลิเมตรนะ ถือว่าความบางพอพอควรมากครับผมตัวนี้นะ ดีไซน์ซึ่งอยากแชร์ประสบการณ์เลยว่าดีไซน์ตัวนี้คือให้มาครบมาจบแน่นอนนะครับผมหลังจากพี่ทำการใช้งานมา confirm เลยว่าสุดจริงครับตัวนี้หน้าจอ AMOLED สู้แสงถึง ห หนึ่งพันแปดร้อย นิน กับหน้าจอตัวนี้ support เป็นค่าสี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เรามาจัดเต็มจริงก็มีใบรับรองแสงสีฟ้าต่ำจาก ที วี แล้วก็ในการใบรับรองไร้ซึ่งแสงกระพริบจากทีวี แล้วก็ใบรับรองแสงสีฟ้าต่ำอีกหนึ่งใบจาก เอส เจ ผมทำให้หน้าจอตัวนี้มีสีสันแล้วก็ถนอมสายตาของเราได้อย่าง perfect จริงครับ นี่ ชอบมากของ body แล้วก็หน้าจอ หน้าจอแล้วสีสันดีมาก กล้องหน้า ยี่สิบ ล้านเจาะรูมให้เรา skin tone ของกล้องบอกเลยว่าเพียงพอมากกับตัวนี้ มาดูว่าสเปคของตัวนี้ภายในเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งผมตัวนี้อัปเดตเป็นตัว Android สิบสี่ อนาคตสามารถอัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ได้หรือว่าตัวที่เป็น Xiaomi นะครับผมนี่อัปเดตง่ายนะครับผมตัวนี้แรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกกับ ซี พี ยู Helio จี เก้า Ultra สามารถทำการโค้ดแอป สามารถแบ่งหน้าจอตัวนี้มีฟังก์ชันมาให้เราครบนะครับ บลูทูธก็เป็น บลูทูธเวอร์ชันห้า สามารถเชื่อมต่อกับหูฟังลำโพงถือว่ามีความเสถียรจริงครับ นี่อันนี้หน้าจอปรับทีมมืดทีมสว่างได้นะครับ แล้วก็ปรับอัตราผม refresh ของหน้าจอนี่ปรับได้ หกสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ซึ่งสามารถตั้งค่าได้มีการปรับฟอนต์ต่างๆ ตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมาก เรื่องเสียงลำโพง Dolby Atmos ก็สามารถปรับ Equalizer ของตัวเสียงได้ผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาดีมากนะครับ ปรับเอฟเฟกต์เสียงจะเป็นกราฟิกเสียงปรับถึง เก้า รูปแบบ ตัวนี้ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับ นี่มีเอฟเฟกต์เสียงด้วยเลยแอปวันนี้ก็สามารถโค้ดแอปพลิเคชันได้เกือบทุกแอปนะครับ บอกเลยว่าสุดจริงสำหรับตัวนี้แล้วก็ support แอปธนาคารทุกธนาคารได้อย่างเพียงพอว่าพีซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับผมตัวนี้นะ นี่ ง่ายผมในการ touch แล้วก็ผมมาดูว่าเรื่องกล้องตัวนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากพีไปถ่ายรูปมาบอกเลยว่าตัวกล้อง skin tone ให้เรามาในการจับโฟกัสก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ กล้องกล้องคมมาก กล้องดีจริง อันนี้ confirm เลยว่าเจ้าตัว Redmi Note สิบสี่ กล้องถือว่าให้มาดีมาก พร้อมกับแบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ บอกเลยว่าในการถ่ายรูปทั้งวันแบตอึดจริงครับ พร้อมด้วย fast charge ตัวนี้ให้มา สามสิบสาม วัตต์ครับ กล้องโคตรดีอ่ะ คือพี่ผมอยากแชร์ประสบการณ์เลยว่ากล้องตัวนี้ให้เรามาถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ ก็มีหมวดต่างให้เราผมมีหมวดโบด้วยนะครับ มีเอกสาร มีวิดีโอ มีรูปถ่าย มีภาพบุคคล มีกลางคืน มีเพิ่มเติม มีการถ่ายวิดีโอคู่ ตัวนี้ก็สามารถบันทึกในการถ่ายวิดีโอคู่ผมด้วยนะ ทดสอบในการถ่ายวิดีโอคู่นะครับผม ซึ่งพีก็ชอบในการใช้ฟังก์ชันนี้นะ เพราะว่ามันสามารถทำการย่อขยายหน้าต่างผม นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ผมว่า เห็นว่า ยู ไอ ของตัวนี้มันเป็น ยู ไอ ที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ นี่
ในการถ่ายวิดีโอคู่นะครับผมซึ่งพี่ก็
เสียงไมค์ดูดดีมากขอชื่นชมครับ
ชอบในการใช้ฟังก์ชันนี้นะ เพราะว่ามันสามารถทำการย่อขยายหน้าต่างผมนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บอกเลยว่าสุดมากในการใช้ฟังก์ชันในการถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ บอกเลยว่าพี่ใช้งานมาไม่มีอวยครับ คือมันใช้งานดี แล้วก็ในการลบวัตถุผมตัวนี้บอกเลยว่าลบวัตถุออกมาคือ perfect จริงครับ นี่ อันนี้ผมคือสีสันในการถ่ายรูปมานะครับ ให้ดูเลยว่าสีสันคือดีจริงครับผมตัวนี้นะ กับมือถืองบ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บอกเลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ สีสันดีครับ แล้วเก็บ skin tone ของรูปภาพออกมาดีมาก มี เอ ไอ Camera สามารถทำการลบวัตถุครับ ซึ่งพีใช้ เอ ไอ ในการลบวัตถุ อันนี้คือ before นะครับ ดูผม after คือความเนี้ยบในการลบวัตถุตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง จะขอลบวัตถุให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ให้ดูกันเอารูปนี้ดีกว่า หรือว่าจะถ่ายใหม่ครับ พี่ขอถ่ายใหม่ดีกว่า เพื่อความแบบเรียวๆให้ดูเลยว่ามันสามารถทำการลบวัตถุได้ดีจริงครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ ผมมาดูว่า เอ ไอ จะเป็นยังไงบ้าง เอ ไอ คือสามารถเปลี่ยนสีบนท้องฟ้าแล้วก็ลบวัตถุออกมาได้นะครับ ผมตัวนี้นะ นี่นี่คือ เอ ไอ ปึ๊บ ดูครับผมความเนี้ยบของ before after คือ เอ ไอ สามารถลบวัตถุออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ตัวนี้ confirm จาก พี ไปเลยว่าใช้งานมาโคตรเจ๋งจริงครับ แล้วก็ตัวนี้เรื่องของเรื่องกล้องบอกเลยว่าดีจริงหน้าหลัง มาดูว่าตัวนี้ลำโพงเป็นไงบ้างกับลำโพงสองตัว Dolby Atmos นะผมตัวนี้กับฟังก์ชันใน การใช้งานนะ
Even when you feel low, you can still go.
ครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
บอกเลยว่าลำโพงเทียบเท่ากับราคาหลักหมื่นได้อย่างสบาย เสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าสุดมาก ตัวนี้มุมมองทีนะ งบเรทราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลำโพงให้เรามาสุดจริงครับ หน้าจอตัวนี้ก็แสดงผลออกมามุมมองพีนะ ถือว่ามีความสวยสดงดงามครับ แล้วก็รับชมสูงสุดตัวนี้ก็คือนี่ครับ รับชมได้นี่ครับ <coughs> สอง เค หกสิบ เฟรมนะ ถือว่าทำการบ้านตัวนี้ออกมาคือดีจริงครับ แล้วสีสันแล้วก็ skin tone ถือว่ามีความสมดุลของหน้าจอในการดาวน์โหลดข้อมูล ถือว่าจับสัญญาณ Wi-Fi ถือว่าจับมาดีมากครับผม ตัวนี้ confirm เลยว่าดีจริงครับ บอกเลยว่าหน้าจอสวยงามมาก ขอชื่นชมตัวหน้าจอตัวนี้เลย หลังจากพีทำการใช้งานมา confirm เลยว่าสุดจริงครับ แล้วก็ฟังก์ชันตัวนี้ผมสามารถทำการแบ่งหน้าจอบริเวณนี่ครับผมเป็น multi window หรือว่าแบ่งหน้าจอเป็น multi แบบใช้งานด้านล่างด้านขวาถือว่าใช้งานได้โอเคมาก หลังจากพีใช้งานตัวนี้มา confirm เลยว่าจบครบครับ เสียงดีหน้าจอสวยกล้องดีแบตอึดทุกอย่างคือ perfect ตัวนี้นะ ซึ่งพีก็แชร์ประสบการณ์หลังจากใช้งานตัวนี้มา ยังเป็นมือถือที่พีรู้สึกว่า สี่พัน นะให้มาถือว่าครบจบครับ ถ้าพีอะมุมมองของพีนะ มันเป็นอะไรที่แบบ work มาก ใครต้องการ ROM ที่มีความเสถียรนะครับผม ตัว Xiaomi รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะผม แล้วก็อัปเดต patch ความปลอดภัย Xiaomi ทำการอัปเดต patch ความปลอดภัยคือให้มาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมตัว Xiaomi ครับ ซึ่งพีทำการอัปเดต patch ทุกเดือนครับ patch มีมาให้เราถือว่าดีจริง เล่นเฟซเล่นไลน์เรื่องต่างในการแจ้งเตือนตรงนี้บอกเลยว่าแจ้งเตือนได้ดีพอสมควร แล้วก็ support ผ่านแอปธนาคารศูนย์ไทยและทุกแอปนะครับ แล้วก็นี่ผมเล่นเกม อาร์ โอ วี ในการปรับสูงสุดกับ Helio G นะผม ตัวนี้ผม จี เก้า Ultimate หรือว่า Ultra ตัวนี้บอกเลยว่า อาร์ โอ วี สูงสุดเพียงพอมากจัดการความร้อนดี เก็บชิปแพงปรับสูงสุดก็เล่นได้นะครับ เกม พับจี ปรับกลางต่ำก็เพียงพอ Free Fire ปรับสูงสุดสบาย แต่เกมกับชิมเนี่ยปรับแค่ต่ำๆก็พอนะครับ แล้วก็ผมอันนี้บอกเลยว่าพีผมใช้งานมา Netflix ดูหนังเป็น แอล หนึ่ง เลยนะครับ บอกเลยว่าสุดจริง ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ